ครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Excella Furniture and Design นะครับ ได้พาทุกท่านนะครับเข้ามาชมการออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในของบริษัทนะครับ บ้านหลังนี้จะทำการ renovate ตัวส่วนของเฟอร์นิเจอร์ Built-in แล้วก็งานตกแต่งภายในทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันด้านในได้เลยครับ พอเข้าบ้านเราก็จะเจอที่วางรองเท้านะครับ ที่เราจัดสรรออกแบบตกแต่งให้เข้ากับตัวสไตล์ของบ้านนะครับ ถัดเข้ามาเนี่ยก็จะงานสานตี่จูเอียะนะครับ ตกแต่งในส่วนของที่ครอบศาลแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าทันสมัยมากขึ้น แล้วก็บวกอารมณ์คลาสสิกลงไปด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำให้ดูหรูหราดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ living room นะครับ เราจะพาไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างในแต่ละส่วน เจ้าของบ้านนะครับก็ต้องการให้รู้สึกว่าห้องอาหารเนี่ยเป็นห้องอาหารที่มีความรู้สึกอบอุ่นนะครับ เป็นห้องที่ทุกคนในบ้านเนี่ยมาทานอาหารร่วมกันนะครับ ในห้องนี้ก็จะมีส่วนที่เราตกแต่งในส่วนของงานผนังด้วยนะครับสำหรับติดของตกแต่งหรือรูปถ่ายต่างๆนะครับ แล้วก็มีการซ่อนไฟด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้ที่ตกแต่งขึ้นมา แล้วก็มีการใช้หินมาช่วยในการทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการออกแบบโดยใช้โทนสีนะครับ โทนสีที่ทางเราเลือกใช้เนี่ยก็คือจะเป็นโทนสีที่ดูอบอุ่นนะครับ ไล่มาจนถึงโซนส่วนของเคาน์เตอร์ตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะ มีหน้าที่ในการช่วยในการเตรียมอาหารต่างๆก็ได้นะครับ หรือจะสามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ด้านหลังเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นส่วนของตู้โชว์นะครับ ซึ่งตู้โชว์เนี่ยก็จะมีส่วนของชั้นวางของต่างๆนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับไว้สำหรับวางตู้เย็นด้วยนะครับ ซึ่งเป็น built-in เลย แล้วก็ส่วนของคิ้วที่เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ทาง interior ได้มีการตกแต่งเรื่องของไฟต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้นนะครับ บ้านระดับประมาณนี้เนี่ยครับ เราก็จะมีการใช้พวกอุปกรณ์ fitting ต่างๆ ที่มีคุณภาพสูงนะครับ อย่างเช่น พวกรางลิ้นชักหรือบานพับเนี่ยก็จะใช้ของ Hafele ซึ่งเป็นรุ่นที่มีคุณภาพสูงสุดเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นลิ้นชักตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ลิ้นชักที่เป็นลิ้นชักซ่อนนะครับ จะไม่เห็นรางอยู่ด้านข้างเลยนะครับ ตัวชุดรางจะอยู่ด้านใต้ของลิ้นชักนะครับ แล้วก็เป็นแบบ soft close ด้วย จะสามารถใช้งานได้อย่างแข็งแรง แล้วก็ทนทาน แล้วก็ไม่มีเสียงเวลาที่เราดึงเข้าหรือดึงออกนะครับ ครับสำหรับไฮไลท์ในการออกแบบของห้องนี้นะครับ เริ่มจากที่เราวางทีวีตรงนี้นะครับ ซึ่งเราออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับทีวีนะครับขนาด 55 นิ้วขึ้นไปนะครับ โดยผนังด้านหลังเนี่ยเราก็จะตกแต่งโดยใช้ คิ้วสแตนเลสนะครับมาตกแต่งแล้วก็มีการซ่อนไฟด้านบน แล้วก็มีการซ่อนไฟอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนตัวเคาน์เตอร์ด้านล่างส่วนของทีวีเนี่ยก็จะเป็นไม้สีดำนะครับเป็นลายไม้สีดำตัดกับตัวคิ้วสแตนเลสสีทองตัวนี้เพื่อเพิ่มความ contrast ให้กับห้องนี้ให้ห้องดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะไปล้อกับส่วนของตู้โชว์ที่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ตู้โชว์เนี่ยก็จะออกแบบลายไม้สีดำเนี่ยให้เข้ากับด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น built-in แล้วก็ส่วนมีการจัดในเรื่องของช่องต่างๆ ให้เกิดความสวยงามนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยคิ้วสแตนเลสตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งห้องนี้เรามีความต้องการที่จะออกแบบให้เป็นห้องสำหรับ Family นะครับมาอยู่รวมกันนะครับ แล้วก็ใช้ห้องนี้ร่วมกัน จะได้มีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับ ชอบมาที่จะมาอยู่ในห้องนี้กันมากขึ้นนะครับ ครับแล้วในส่วนของโซนถัดไปนะครับที่เราจะพาไปชมนะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขกที่ไว้รับรองต้อนรับแขกที่มาพบที่บ้านนะครับ ก็โซนห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องลักษณะโค้งนะครับ แต่ว่าห้องนี้พิเศษเราเน้นเรื่องของการดีไซน์ ผนังที่เป็น built-in มีการเล่น step เพื่อให้เกิดมิติในของห้องด้วย ก็จะมีการซ่อนไฟนะครับ แล้วก็ มีการเซาะแล้วก็มีการ ทำสีตรงกลางเนี่ยให้มันเด่นขึ้นมานะครับ ให้ห้องดูหรูแล้วก็ดูทันสมัยด้วยนะครับ ส่วนเคาน์เตอร์ซึ่งสามารถเก็บของต่างๆ หรือว่าจะเป็นวางทีวีในอนาคต ซึ่งตัวตู้ตัวนี้เนี่ยก็จะออกแบบให้มีลักษณะโค้งตามพื้นที่ของห้องเลยนะครับ แล้วก็หน้าบานเนี่ยจะเป็นหน้าบานที่เป็น บานไม้นะครับ เป็นเซาะร่องนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นสีพ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูถัดไปซึ่ง เป็นน่าจะเป็นไฮไลท์ของบ้านนี้เลยก็คือส่วนของกลางบ้าน เราก็เริ่มจากตัว ด้านนี้จะมีตู้โชว์นะครับ เป็นตู้โชว์ built-in เลย แล้วก็เป็นชั้น นะครับไว้สำหรับวางของตกแต่งนะครับ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีการติดตั้งไฟแต่ละชั้นเลย เพื่อเพิ่มความสวยงามตัวชั้นโชว์นี้ด้วยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นผนังตกแต่งนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีผนังเตรียมไว้สำหรับอาจจะมีการติดรูปถ่ายหรืออะไรต่างๆนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว bench สำหรับไว้นั่งนะครับ แล้วก็ ด้านล่างใต้ตัว bench เนี่ยก็มีลิ้นชักนะครับ สามารถดึงออกมาได้เพื่อที่จะไว้เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่า สิ่งของที่เราใช้งานอยู่นะครับ ทุกช่องเนี่ยก็สามารถจะเก็บตัวอุปกรณ์ต่างๆได้ทั้งหมดเลย ลักษณะก็จะเป็นแปดเหลี่ยมตามมุมของบ้านเลยนะครับ ซึ่งโซนนี้นะครับก็สังเกตได้เลยว่าโซนเป็นโซนโถงสูงนะครับ ซึ่งมีความสูงประมาณตึก 3 ชั้นนะครับ แล้วก็เป็นโดมตรงกลางนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะมีการดีไซน์เรื่องของฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม มีการซ่อนไฟรวมกับโคมไฟขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากชั้น 2 ด้านริมนี้ก็จะเป็นผนังก็จะมีการงานทำสีพ่นนะครับ แล้วก็มีการ เดินคิ้วให้เกิดความสวยงามมากขึ้น แล้วก็จะมีตัวเคาน์เตอร์นะครับไว้วางของทางบริษัทเราเนี่ยได้ออกแบบวัตถุประสงค์ในการใช้งานของแต่ละโซนแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งโดยรวมก็จะ match กัน แล้วก็มีความ หรูหรา มีความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานด้วย แล้วก็มีความอบอุ่นในลักษณะของบ้านที่เราต้องการด้วย ครับแล้วเราดูโซนกันถัดไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ห้องทำงานนะครับ ซึ่งโซนนี้จะมีห้องทำงานอยู่ 2 ห้องที่เป็นห้องทำงาน master กับห้องทำงานสำรองนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ เป็นลิ้นชักแล้วก็เป็นบานเปิดไว้สำหรับเก็บของต่างๆนะครับเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เป็นไม้จริงนะครับ แล้วก็กรุด้วยลามิเนตนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นชักเองเนี่ยก็จะเป็นแบบ soft แล้วก็เป็นลังซ่อนนะครับทุกลิ้นชักเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นผนังตกแต่งนะครับ แล้วก็มีการเล่นคิ้ว แล้วก็การตกแต่งลวดลายให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ด้านหลังก็เป็นผนังตกแต่งนะครับ ซึ่งผนังตกแต่งก็จะประกอบไปด้วยไม้พ่นสี แล้วก็ซอสร่อง แล้วก็มีส่วนของไม้ที่เป็นคิ้วด้วยทั้งหมดเลยนะครับ อีกโซนหนึ่งที่อยู่ติดกับส่วนทำงานส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ไว้ เก็บของแล้วก็เป็นตู้โชว์ด้วยนะครับ โซนนี้ก็อาจจะเป็นแต่งของโชว์หรือว่าอาจจะมีมุมกาแฟเล็กๆ ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ ครับในส่วนของห้องทำงานห้องนี้พิเศษมากเลยตรงที่ว่าเราทำตัวตู้โชว์นะครับอยู่ด้านข้างส่วนนี้นะครับเป็นตู้โชว์ built-in นะครับแล้วก็มีซ่อนไฟด้วยนะครับแล้วก็ทุกชั้นเนี่ยก็จะเป็นทำจากไม้ที่มีคุณภาพแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วย ผนังด้านหลังของโต๊ะทำงานเนี่ยก็จะเป็นผนังเราตกแต่ง มีส่วนของคิ้วนะครับแล้วก็มีทำสีพ่นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องทำงานเนี่ยก็จะมีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่นะครับไว้สำหรับทำงานแล้วก็มีเก้าอี้ที่ดีไซน์ให้เข้ากับตัวห้องแล้วก็ตัวโต๊ะทำงานนี้ด้วยนะครับซึ่ง ก็สามารถจะ นั่งพบ คุยเจรจาธุรกิจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สามารถนั่งทำงานที่ ห้องแห่งนี้ได้อย่างมีความสุขเลยนะครับการออกแบบตกแต่งภายในในส่วนของชั้นล่างของบ้านหลังนี้ก็ครบกันทุกโซนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของโซนที่ขึ้นไปชั้น2ด้านบนนะครับก็คือในส่วนของชานพักบันไดแล้วก็ชั้น2ด้วยเดี๋ยวเชิญตามได้เลยครับ โซนถัดไปนะครับที่ทางบริษัทได้ทำก็คือการรีโนเวทในส่วนของตัวบันไดแล้วก็ตัวราวบันไดด้วยนะครับซึ่งเดิมเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยตัวพื้นบันไดเนี่ยเป็นพื้นแกรนิโตแล้วก็เป็นแกรนิตนะครับส่วนราวบันไดเป็นสแตนเลสซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยอยากให้รู้สึกว่าพอขึ้นชั้น2แล้วเนี่ยบ้านมีความอบอุ่นมากขึ้นดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเราก็เลยดีไซน์ก็คือตัวส่วนของราวบันไดนะครับก็เป็นเหล็ก wrought iron นะครับแล้วก็มีส่วนของมือจับที่เป็นไม้จริงนะครับส่วนพื้นบันไดเนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้สักเลยนะครับแล้วก็ทำสีย้อมนะครับแทนบันไดเดิมนะครับซึ่งก็ให้ความสวยงามแล้วก็ดูสัมผัส ธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะครับชานพักบันไดของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งพื้นที่ในชานพักบันไดนี้ค่อนข้างกว้างมากเลย ทางเจ้าของบ้านก็เลยอยากจะทำมุมนี้ให้เป็นมุมที่วางเทพต่างๆสำหรับบ้านนี้นะครับซึ่งทาง Interior Designer ของเราเนี่ยก็ได้มีการออกแบบในเรื่องของ ชั้นนะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับยาวเลยนะครับแล้วก็สามารถวางองค์พระต่างๆได้นะครับตัวชั้นที่สามารถดึงออกมาได้นะครับในกรณีที่เราต้องการไหว้หรือ ไหว้ของสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับจะได้มีที่วางตรงนี้ด้วยนะครับ ผนังนะครับก็จะเป็นผนังตกแต่งนะครับเป็นผนังปูนเดิมนะครับแล้วก็เรามีการทำ skim coat นะครับแล้วก็ทาสีแล้วก็มีการเอาคิ้ว มาติดนะครับแล้วก็ทำสีคิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีตู้นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นตู้ built-in เลยแล้วก็มีลิ้นชักมีบานเปิดไว้เก็บของต่างๆสำหรับเซ่นไหว้ด้วยนะครับด้านหลังจะเป็นรูปของเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็ข้างหลังนี่เราก็จะเป็น built-in ไม้นะครับแล้วก็ติดคิ้วแล้วก็มีการทำสีพ่นทำสีซอล่องเพื่อให้เข้ากับรูปภาพของเจ้าแม่กวนอิมนี้นะครับโดยที่ภาพรวมของตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีการดีไซน์ในเรื่องของระบบการซ่อนรางม่านนะครับแล้วก็งานฝ้าด้วยนะครับตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยอยากได้ให้เป็นดูธรรมชาติเราก็เลยเลือกใช้เป็นพื้นไม้สักนะครับซึ่งพื้นไม้สักเนี่ยก็ให้อารมณ์ที่มีความซอฟต์แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับเราได้ชม การออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยติดตามรับชมคลิปนี้นะครับในส่วนของบริษัท Excella Furniture and Design นะครับตอนนี้เรามีแบรนด์น้องใหม่ก็คือ Alice Furniture นะครับ Alice Furniture สามารถ ดีไซน์แล้วก็ออกแบบตกแต่งรวมถึงงานรีโนเวทในสิ่งที่ให้ทุกคนต้องการได้นะครับขอบคุณนะครับ